อัปเดตสต็อกกระบะแคปและ สี่ ประตู ฟรีดาวน์พร้อมรับรถกลับสงกรานต์ทุกคัน มีรุ่นไหนกันบ้างผ่อนเท่าไหร่ไปดูกันเริ่มที่คันแรกเลยนะคะ คันนี้ Revo Rocco นะคะ เป็น สี่ ประตูยกสูงนะ มาในปี สิบเก้า ให้ผ่อน หมื่น นะคะ ถัดมาคันนี้นะคะเป็น Entry นะคะ สีขาว สี่ ประตูแบบนี้นะคะ ให้ผ่อนอยู่ที่ หมื่น เช่นเดียวกันคันนี้ปี ยี่สิบสาม ถัดมานะคะ ในส่วนของคันนี้นะ เป็น สี่ ประตูที่ยกสูงนะคะ คันนี้ให้ผ่อนอยู่ที่ หมื่นสองพัน เพราะน้องเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถัดมาคันนี้เป็น Isuzu D-Max ตัวเตี้ยนะคะ ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะ คันนี้ให้ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะคะ แล้วตัวนี้เป็น X Series นะคะ ลูกค้า คันนี้ก็ให้ผ่อน แปดพัน เช่นเดียวกันค่ะ สีดำสวยๆ แบบนี้เลย และคันสุดท้าย Mazda บี ที ห้าสิบ คันนี้แคปสูงลูกค้าให้ผ่อนอยู่ที่ หกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ใช้เอกสารเพียงแค่บัตรประชาชนและสลิปเงินเดือนนะคะ หรืออาชีพอื่นก็ออกได้ค่ะ ผ่อนอีกทีเดือนมิถุนายนค่ะ ลูกค้า ทุกคันฟรีดาวน์ฟรีค่าจัด ค่าโอน และส่งรถฟรีทั่วไทย มั่นใจกับเราได้เลยนะคะ เรามีช่างนะคะ ได้รับมาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ ตรวจสอบโครงสร้างนะคะ ทั้งภายนอกและภายในมากกว่า สาม สี่ สี่ จุดนั่นเองนะคะ ลูกค้า หากสนใจคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย หรือสอบถามด่วนที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ